สวัสดีนะคะเพื่อนๆทีมราศีสิงห์นะคะมาพบกับแม่หมอโซ Soul Tarot นะคะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปในการดูไพ่นะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องดวงดาวบ้างนะคะในเดือนมกราคมหกสี่นะคะแม่หมอโซก็หยุดการทำ คลิปรายเดือนไปพักใหญ่เลยนะคะไม่ค่อยว่างนะคะเดี๋ยวปีหกสี่ลองดูนะคะหวังว่าจะยังเป็นประโยชน์กับทุกคนอยู่นะคะก็ในคนที่เป็นราศีสิงห์คือเราดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะคือผู้ที่เกิดระหว่าง ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะเป็นคนธาตุไฟนะคะดูแบบวันที่ที่บอกไปลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้นะคะในเดือนนี้เนี่ยนะคะจะเกิดฟูลมูนในในลัคนาในเดือนที่หนึ่งของคุณนะคะฟูลมูนในแต่มันเป็นปลายเดือนนะในเดือนที่ยี่สิบแปดวันที่ยี่สิบแปดมกราคมเกิดฟูลมูนในราศีสิงห์นะคะเวลาที่เกิดฟูลมูนในลัคนาเราเนี่ยตัวเราเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเรามีความแบบตกผลึกทางความคิดมีความเข้าใจอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เอ่อ เรียนรู้ในเรื่องที่ผ่านๆมาแล้วเราก็ลองสามารถที่จะใช้พลังงานในการปรับตัวปรับมุมมองปรับเปลี่ยน adjust อะไรบางอย่างนะเพื่อที่จะได้เดินหน้าต่อไปแบบนี้ได้ด้วยนะคะในลัคนาเราเนาะ full moon เนาะ แล้วก็ใน ในเดือนมกราคมนี้นะคะ เรื่องของสุขภาพ อาหารการกินของเราด้วยนะคะที่ที่จะที่จะโดดเด่นขึ้นมานะใน ดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์เนี่ยก็จะเข้าไปในเรือนในราศีมังกรในเรือนที่หกของคุณในวันที่แปดมกราคมนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของอาหารการกินสุขภาพก็ได้อาจจะเหมือนอยากกินของหวานมากเป็นพิเศษได้ด้วยเหมือนกันนะดาวศุกร์มันสวีทนะคะแล้วก็ถ้าใครที่เป็นคนที่ทำงานเนี่ยเออจริงๆเป็นถ้าเป็นพนักงานประจำกับเพื่อนร่วมงานหรืออะไรต่างๆนะ New Moon New Moon ในในราศี ในเดือนที่หกของคุณเช่นเดียวกันในวันที่สิบสามมกราคมนะคะจริงคุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่มีเพื่อนร่วมงานใหม่การทำงานดูแล้วก็สอดประสานกันดีนะคะทีนี้บางคนที่เป็นคนทำงานสายฟรีแลนซ์นะคะก็อาจจะได้โปรเจกต์ใหม่เข้ามาในช่วงนี้ได้ด้วยเหมือนกัน นะคะดาวพุธจะไปอยู่ในเรือนคู่ครองของคุณนะคะตั้งแต่วันที่แปดมกราคมนะคะ ซึ่งพอจะอยู่เรือนคู่ครองเนี่ย คุยจะคุยกันเยอะสื่อสารกันเยอะมากเป็นพิเศษนะคะคุณนึกถึงดาวพุธ Mercury เขาเป็นดาวแห่งการสื่อสารดาวที่พูดเก่งนะคะกับคู่ครองเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่า อยากจะสื่อสารอยากจะพูดคุยกันกัน เยอะนะคะก็จะมีการจุกจิกแซดกันไปมาแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เออทำไมแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะมีเกี่ยวข้องกับคนอายุ อายุน้อยกว่าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเคส่วนในเรือนของ เรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานของเราเนี่ยเรือนที่สิบของคุณเนี่ยนะคะ มีดาวอังคารเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็ในเรื่องของผู้ใหญ่ประเด็นของผู้ใหญ่แบบนี้นะคะ อาจจะมีเขาเรียกว่ามันต้องต้องดูนะคะ ว่าเราเข้าหาผู้ใหญ่ยังไง แต่ว่า เอ่อมันจะมีอิทธิพลจากเบื้องบนจากผู้ใหญ่ลงมาแบบนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มฤตยูในพฤษภเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นเรือนตกอยู่ในตำแหน่งเรือนการงานของคุณในปีนี้ สิบสี่ มกราเขาก็จะเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะเอ่อทั้งปีเนี่ยเขาจะมีการทำมุมใหญ่ๆกับดาวเสาร์นะคะมุม มุมสแควร์กับดาวเสาร์ถึงสามครั้งแม่หมอคิดว่าลองดูในปีนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องอาชีพการงาน สิ่งที่เราทำเพื่อหาเลี้ยงชีพเราเนี่ยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆได้ทั้งปีเลยนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวแม่หมอจะใช้ไพ่ ไพ่ทาโร่สิบใบนะคะ เปิดดูให้เพื่อนๆ คนทีมราศีสิงห์นะคะ ในเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ ปีใหม่นี้นะคะ ไพ่จะมีแนวทางอะไรมาบอกเรานะคะ มีไพ่สิบไม้ อืม ไพ่สิบไม้ เหนื่อยๆอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าคะ เหนื่อยเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องภาระหน้าที่นะคะ มีไพ่ราชินีดาบเข้ามาชนตัวเนี่ยสิบดาบกลับหัว Page of Pentacles Page of Swords โอเค หนึ่งถ้วย คิงราชาถ้วยเนี่ยออกมาเกือบทุกราศีเลยแปลกดี แล้วก็ไพ่ห้าถ้วยกลับหัว สองไม้ อ่า อัศวินเหรียญ โอเค อืม คล้ายๆกับว่าตอนนี้เราอาจจะมีได้รับแรงกดดันอะไรบางอย่างนะคะ จากในที่ทำงานก็ได้ จากเจ้านายก็ได้นะคะ เห็นเป็น เห็นเป็นสุภาพสตรีนะคะ เป็นได้ไพ่ Queen of Swords ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ คือคนคนนี้เหมือนกับว่าเขาสร้างความเครียดหรือมีความกดดันอะไรบางอย่างให้กับคนราศีสิงห์นะคะ หน้าไพ่ปัจจุบันของเราอ่ะ หน้าไพ่ตัวคุณก็เลยออกมาเป็นสิบไม้ เหมือนเรากำลังพยายามอดทนอดกลั้นอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แล้วก็ <coughs> หลายคนเลยนะคะ เอ่อแม่หมอเห็นว่าเป็นการกำลังคิดๆแหละว่าตรงที่เราอยู่ตรงตรงเนี้ยนะคะเหมือนกับจะอยู่หรือจะไปดีนะคะมีไพ่สองไม้แบบนี้ขึ้นมากำลังคิดหาข้อดีข้อเสียของที่ที่เราอยู่คือคุณได้ไพ่ไม้เป็นหลักขึ้นมาเนี่ยมันน่าจะเป็นในเรื่องของการงานของเรานะคะการงานของเราว่าเอ๊ะเราเราจะไปหรือเราจะไม่ไปดี อย่างนี้นะคะอืม ซึ่ง จริงๆต้องคิดให้รอบคอบนิดนึงนะคะ เพราะไพ่ความคิดคุณน่ะมันเหมือนกับว่ามีโอกาสใหม่เข้ามาหรือว่าไม่ใช่มีโอกาสใหม่กำลังคิดว่าอยากจะมีโอกาสใหม่เข้ามานะคะแต่รายได้อะที่มันอันใหม่ที่คุณกำลังคิดอะค่ะเรื่องรายได้อะมันยังไม่ค่อย มันอาจจะยังได้คล้ายๆเท่าๆเดิมเอ่อ เท่าๆเดิมหรือยังไม่ได้ดีพออย่าง อย่างที่เราหวังไว้อะค่ะนะคุณมีไพ่เครียดในเรื่องของการเงินการเงินตึงแบบนี้ได้ด้วยนะคะซึ่งเอ่อจริงๆแล้วถามว่าในเรื่องการงานการเงินภาวะเป็นอย่างไรแม่หมอยังไม่เห็นไพ่ที่แบบจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนที่แต่คุณจะมีแบบคล้ายๆคิดคิดเอาไว้มองมองเอาไว้ดูดูเอาไว้นะคะ อืม ดูดูเอาไว้แต่ยังเราว่ามันยัง มันก็มันยังไม่ไม่ดีพอเขาเรียกได้ว่ายังไม่ดียังไม่ได้ดีกว่าที่ปัจจุบันที่คุณทำอยู่หรือเป็นอยู่มากจนจนมันน่าย้ายอ่ะมันยังไม่ได้น่าย้ายมากนะคะเอ่อสภาพทั่วไปเนี่ยพอมันลงด้วยไพ่อัศวินเหรียญเนี่ยมันก็ยังบอกว่าเออก็ยังพอไปได้แม้จะเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายนะคะหรือนิ่งๆนะคะแต่ก็ถือว่ามันยังมีเงินเข้ามาเป็น เอ่อเรียกว่ายังยังมีเงินเข้ามาแม้มันจะมันอาจจะน้อยลงถ้าคุณเป็นพวกแบบว่ากินคอมมิชชั่นอะไรประมาณนี้นะมันจะมีคล้ายๆแบบว่ารายได้มันลดลงด้วยนะคะแต่ครั้นจะไปหาใหม่ที่ใหม่หรืออะไรเนี่ยยังยังไม่ค่อย อืมยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยแนะนำนะคะยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะทีนี้มันมีไพ่ ไพ่อันนี้ปรากฏขึ้นมาในพื้นดวงของเรานะคะในเดือนนี้นะคะเป็นไพ่ไพ่เด็กทั้งคู่เลยเป็นไพ่มหาเล็กดาบนะคะมหาเล็กเหรียญกลับหัวอืม งานที่ทำหรือสิ่งที่เราคอยการลงทุนหรืออะไรยังไม่ได้ออกดอกออกผลมากพอนะคะแล้วก็ คือคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณคุณพอไปได้นะถ้าเราจะเปลี่ยนหรือมีการทำอะไรเพิ่มเติมนะคะแต่ไพ่บอกว่าในช่วงจังหวะนี้ยังยังไม่ค่อยเหมาะ ยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ โอเค นะ แล้วก็ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของเดี๋ยวขอขอดูก่อนนะว่ามันมีอะไรที่จะต้องพูดอีกนะเห็นเป็นงานเงินนะคะที่ที่หนักที่เหนื่อยนะคะจริงๆคนที่พอจะช่วยคุณได้อะ เป็นคนใกล้ๆตัวนะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะเป็นเพื่อนร่วมงานได้เป็นคนใกล้ตัวก็ได้นะคะที่เหมือนคนที่เห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยเขาพอจะช่วยเหลือหรือพึ่งพาอะไรได้ถ้าตอนนี้คุณมีความเครียดนะคะโดยเฉพาะในในเรื่องงานอย่างเงี้ยนะคะก็ยังพอมีคนที่เหมือนเราไว้ใจได้หน่อยเนาะ ตอนนี้มันคือคือวิธีที่คุณมองปัญหาหรือความรู้สึกเราตอนนี้มันเออมันได้ราชาถ้วยนะคะมันก็เลยเหมือนว่าเรายังยังไม่แน่ใจอยู่เยอะยังสับสนยังลังเล อะไรอยู่เยอะด้วยนะคะเหมือนความคิดมันยังไม่ค่อยไม่ค่อยตกผลึกเท่าไหร่คุณรอไปปลายเดือนนิดนึงนะถ้าตอนนี้ความรู้สึกของเราเนี่ยคล้ายๆมันเป็นอยู่อย่างเงี้ยรอรอปลายเดือนนิดนึงนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะก็ดูหน้าไพ่ก็รู้นะว่ามันมีความรู้สึกเหนื่อยใจเหนื่อยหน่ายกับคนที่คุยคนที่คบอยู่ด้วยนะคะ ถามว่าทำไมนะคะคนคนนั้นเขาแบบ เขาไม่ค่อยเขาเรียกว่า เขาอารมณ์เขาทำทุกอย่างตามอารมณ์ตามใจของตัวเองเขาคล้ายๆกับทรีตคุณเป็นของมีอารมณ์แบบนี้มาทรีตเราเป็นของตายเหมือนกันนะคะที่เราเป็นของตายแล้วเขามั่นใจในตัวเองมากเลยว่า เออเขาจะทำอะไรก็ได้นะเหมือนว่าทำอะไรก็ได้ที่จะ คุณคุณก็จะโอเคคุณก็จะรับเขาได้แบบนี้นะคะแต่เห็นหน้าไพ่เนี่ยแม่หมอก็เห็นว่าคุณก็รู้สึกเหนื่อยกับคนคนนี้เหมือนกันนะคะคนคนนี้เขา มีคนอื่นหรือเปล่าคะมีคนอื่นหรือว่าคุยกับคนอื่นแบบนี้นะคะตอนนี้เหมือนเราอยู่ในช่วงที่เหมือนกำลังคิด ว่าจะหยุดดีจะเลิกดีหรือไม่แบบนี้นะคะมันกำลังอยู่ในช่วงการคิดการชั่งใจหาข้อดีข้อเสียของเขานะคะในขณะที่คุณเห็นข้อเสียของเขาคุณก็กลับไปคิดว่าเอ้ยข้อดีของเขาคืออะไรคือไพ่อย่างเงี้ยมันแบบคิดวนอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็ทำให้เราแบบเออเหนื่อยเหมือนกันนะคะถ้าถ้าไม่ใช่คนอื่นคนใหม่เนี่ยตัวของคนที่คุณคบอยู่ด้วยเนี่ยเขาก็มีมีคนเก่าๆในอดีตของเขาที่เข้ามาวนเวียนนะคะเป็นตัวแปรทำให้เราแบบหน้าไพ่เรามันเหนื่อยแบบนี้ไง นะคะสุดท้ายเนี่ยพอคุณได้ไพ่อัศวินเหรียญ ไพ่อัศวินเหรียญเนี่ยแม่หมอคิดว่าคุณไม่ได้คำตอบอะไรจากคนคนนี้มากหรอกนะคะคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุดินก็ได้นะคะพฤษภก็ได้หรือว่าเป็นคน เป็นคนราศีมีนก็ได้นะคะเออคิดว่าไม่น่าจะได้คำตอบจากคนคนนี้นะในในเดือนนี้นะคะแต่ว่าเป็น ความสัมพันธ์มันจะดูนิ่งไปอะค่ะมันยังไม่มีจุดๆยังไม่มีข้อสรุปหรือบทสรุปให้กับเราในตอนนี้นะคะมันลงด้วยไพ่ไพ่อัศวินเหรียญอย่างเงี้ยมันก็จะถ้าพูดถึงในเรื่องของสถานการณ์ความรักอะค่ะมันก็จะไปแบบว่าเรียบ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 ถ้ามันไม่มีดราม่าปะทุขึ้นมาเพราะดราม่ามันได้ปะทุขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะเนาะเอ่อก็ลองลองดูไปก่อนนะคะอาจจะเรียกว่ายังไม่ได้มีข้อสรุปในขณะเดียวกันนะคะเพื่อนๆแม่หมอเห็นว่าคุณอาจจะมีคนใหม่เข้ามาด้วยก็ได้นะคะแต่คนนี้เขาก็เขาก็ดูหน้าไพ่เนี่ยมันดูนิ่งๆดูดูอาจจะยังไม่ได้โดนใจเรามากนักนะคะเพราะว่าบุคลิกท่าทางเนี่ยถ้าเทียบกับคนที่คุณคบปัจจุบันนะคะหรือคุยปัจจุบันเนี่ยก็ดูต่างกันเยอะนะคะเขาจะดูนิ่งกว่าอาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่เตะตาดึงดูดใจมันไปเรื่อยๆไปนิ่งๆแต่พูดถึงความ take care ความอะไรสม่ำเสมอเขาก็ดูสม่ำเสมอมากกว่าหรือเปล่านะคะเนาะเห็นเพราะจริงๆมันก็มีหนึ่งถ้วยเนาะเหมือนมีโอกาสของความรักหรือมีคนคนใหม่ๆเข้ามาคุยอาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุ้นเคยเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณเองคนที่เราไปมาหาสู่กันเป็นประจำอย่างนี้ก็ได้นะคะ Reconciliation เนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของคนเก่าเข้ามาเกี่ยวข้อง Finance and Career ก็เห็นว่าเราเนี่ยเอ่อเรื่องงานเรื่องเงินมันมันมันมีความความตึงเครียดอยู่นะมันอาจจะเราก็ส่งผลกระทบกับเรื่องของความรักด้วยเหมือนกันนะคะ เนี่ยมันมีไพ่ reconciliation นะคะก็เห็นว่าในเรื่องสถานการณ์ความรักเราอ่ะมันอาจจะมีคนทั้งคนเก่าคนใหม่เข้ามาวนเวียนนะคะเห็นเป็นของอีกฝ่ายมากกว่าคือคือคนที่คุณคบอยู่อะค่ะเนาะเลยสร้างความลำบากใจนะคะมี playfulness ขึ้นมานะคะถ้าสำหรับคนที่มีชีวิตคู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นเป็นไพ่ในลักษณะที่ว่า ชีวิตคู่เนี่ยมันต้องการการเติมความสดใสซับซ่านะคะไพ่คุณแบบว่าชีวิตคู่มันดูนิ่งดู drop ไปแบบนี้นะคะแต่ว่าคนที่คุณคบเนี่ยเขาต้องการความแบบว่า fresh ความสดใสขึ้นมาเราก็ลองดูสิว่าเราทำอะไรได้บ้างนะราชาถ้วยพวกนี้เขาค่อนข้างจะอินดี้เป็นศิลปินต่างๆแบบนี้นะคะแต่แต่เราก็จะแบบเป็นคนแบบว่าเออตรงๆเป็นคนแบบเป็นนักแก้ปัญหาอะไรประมาณเนี้ยนะลองดูว่าจะทำอะไรได้บ้างนะคะเอาล่ะเดี๋ยวดูไพ่ Oracle อันนี้นิดหนึ่ง Adventure นะคะเนี่ยมันเหมือนกับว่าชีวิตเรานะตอนนี้นะคะมันขาดสีสันหรือเปล่าขาดการผจญภัยขาดการเดินทาง จริงๆตอนนี้หลายคนก็ขาดการเดินทางนะคะเพราะว่ามันเดินทางไม่ได้อะค่ะแต่ถ้าเราพูดในเชิงนามธรรมในเชิงเปรียบเทียบแล้วเนี่ยก็ลองดูว่ามันมันเหมือนว่าปัญหาอะไรทุกอย่างที่เป็นอยู่มันดูหนักอึ้ง มันเกิดจากการใช้ชีวิตกิจวัตรประจำวันเป็นอะไรเดิมๆมันคาดเดาได้อย่างเงี้ยลองทำอะไรที่แปลกใหม่ไปเพื่อสร้างสีสันในแต่ในชีวิตประจำวันของเราดูได้นะคะ อ่ะละทีนี้เรามาดู Charm of the Month กันนะคะ charm ที่แม่หมอจะหยิบให้คุณนะคะ เนี่ยมีการอยากให้มีการเดินทางจริงๆเดินทางใกล้ๆก็ได้นะที่ที่ไปได้เนี่ยมันเป็นรูป backpack นะคะเป็นรูปของกระเป๋าอย่างเงี้ยนะคะลองมันน่าจะทำให้คุณรู้สึกสดชื่นขึ้นเพราะไพ่มันบอกว่าชีวิตคุณอ่ะมันเป็น routine เก้าโมงเช้าห้าโมงเย็นแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็มีไพ่ของการประกาศนะคะ graduate แล้วก็มีไพ่ของเอ่อตะเกียงเอ้ยไม่ใช่ไพ่ค่ะโทษทีแล้วก็กุญแจนะคะกุญแจอืม คือชามนะคะอันนี้มันขึ้นมานะคะ อ่า แม่หมอคิดว่าเนี่ยมันพูดถึงเรื่องของการที่เออมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีการทำสิ่งใหม่ๆมีการเดินทางได้เดินทางบ้างอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีตะเกียงอันนี้ขึ้นมาด้วยนะคะแม่หมอนึกถึงการไปท่องเที่ยวนะคะไปตั้งแคมป์แบบนี้นะคะแล้วก็มีไพ่ graduate นะคะแล้วก็ไพ่กุญแจนะคะเรารู้สึกว่าปัญหาตอนนี้นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่ะมันมีปริศนาอะไรบางอย่างคือคนคนนี้ที่คุณดิวอยู่ด้วยอะค่ะเหมือนกับว่าเขา คล้ายๆบางทีเขาก็ไม่รู้ใจตัวเองนะ เหมือนเขายังไม่รู้ใจตัวเองมันยังไม่รู้จุดของตัวเองว่าเอ๊ะจะแบบจะไปยังไงจะอะไรดีไพ่ของเขาจึงมี คล้ายความสับสนนะคะความสับสน ความสับสนการตัดสินใจไม่ได้แบบนี้นะคะแล้วก็มีชามที่ขึ้นต้นด้วยว่า graduate นะคะจริงๆคนนี้เหมือนกำลัง เขาไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่นะคะแต่เขาก็จะมองว่าอยากศึกษาไปก่อนอยากเรียนรู้ไปก่อนเหมือนคนกำลัง ศึกษาหลายๆคนเรียนรู้โลกจนให้เราเห็นจนพอก่อนแล้วเราค่อยตัดสินใจได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะการที่ดีลกับคนในลักษณะที่เขามีทัศนคติทัศนคติแบบนี้ก็จะเหนื่อยเหมือนกันนิดนึงนะคะสำหรับคุณแม่หมอคิดว่าคำแนะนำที่จะให้อ่ะคืออาจจะพักอาจจะวางเรื่องนี้ไปก่อนนะคะแล้วลองหาความสุขใส่ตัวทำอะไรแปลกใหม่อาจจะไม่ต้องหวือหวาอะไรมากนะคะการได้แบบใช้เวลากับตัวเองทำทำตามที่ตัวเองชอบหรือต้องการเนี่ยมันจะช่วยคุณได้พักผ่อนจิตใจได้ด้วยนะคะก็โชคดีนะคะคนราศีสิงห์ขอบคุณที่มารับชมรับฟังแม่หมอโซนะคะขอให้มีความสุขมากๆในเดือนนี้ค่ะ